สวัสดีครับวันนี้มาเจอ bing TV นะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว YouTube Gaming นะครับ
ต้อยพี่วานหน่อยได้ไหม
นะครับนะครับนะครับพูดมากแล้ว
วานถ่ายรูป
นะครับ นั่นแหละผมจะเปิดเข้าไปดูกันเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ
ถ่ายรูปที่ร้าน
สอนวิธีการโหลดก่อนนะครับ
เปิดขึ้นมาเลย
YouTube Gaming วิธีการถ่ายสดนะครับอืม ถ่ายสด นี่ครับ กดไปอย่างนี้แล้วกดสองครั้งครับแล้วกด YouTube ครับ YouTube แบบย่อๆนะครับ U แล้วก็ Tube ครับ แล้วก็เว้นครับแล้วเกมครับ
ถ่ายกี่ชั่วโมง
สองร้อยยี่สิบใช่ไหม
ธรรมดาครับ Gaming เนี่ยครับ YouTube Gaming
โอเค
นี่ครับอันนี้
ขึ้นไปสูงอีกเลยนะให้หัวขาดไปเธอชอบถ่ายหัว
เปิดเข้าไปเลยนะครับนี่กดแล้ว
อ่าโอเคมา
รอสักพักสักครู่นะครับ
อันนี้ไม่นั่งแสงแล้ว
อืม เออตัวสับจะล่วง นี่ครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็กดไปที่อันนี้ครับ รูปเหมือน Wi-Fi นะครับ สักพักนะครับ แล้วกดถัดไป แล้วก็กดนี่ครับไม่ไม่ไม่ใช่กดนี่กดถัดไปเหมือนเดิมครับ
ชั่วโมงครึ่งเกือบเกือบสองชั่วโมงอะค่ะ
แล้วถัดไป แล้วก็เลือกเกมที่เราจะเล่นสมมติจะแคสเกมนี้ก็แค่นี้แหละครับ แล้วเขาจะแนะนำมาให้เลยนะครับ นี่ครับกดใช้ ก็รอสักครู่นะครับตอนนี้เสร็จแล้วผมผมจะมาแล้วนะครับเออผมจะตัด กลับมาแล้วนะครับ อ่าผมไปดูคลิปคนอื่นมานะครับเขาบอกว่าเครื่องใครไม่รองรับ ห้าจุดหก ขึ้นไปจะไม่ได้นะครับก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปเหมือนเดิมนะครับอืม
เค้กต้องไปดูอ่ะ
แล้วก็เลือกเกมที่เราจะเล่น
เขา ที่บอก
เออไหมครับผมเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> ไอ้เนียนเดิมด้วยว่ะ
เสร็จเลยนะ ใช่อัญชลีถูก
แล้วก็มีอื่นๆนะครับไอ้แอคทั้งหมดเออ
ที่บอกว่าถ้าอยากมือเบาก็น้องเค้กนะคะอยากแซบก็แพรวค่ะ
นี่ครับเล่นได้หมดเลยนะครับแล้วก็ สมมติเลือกอันนี้ครับ
แพรวกับทรายค่ะแซบเลยค่ะเขาบอกไม่เอาอะค่ะอันอันอันไม่ชอบ
แล้วก็ถัดไปนะครับ บางทีก็เปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ เมื่อเกมมาใหม่ไปกะ
บอกไม่เป็นไรบอกเขาได้แต่ว่าธรรมชาติเค้กเป็นคนมือเบาเขาบอกนะ
เล่นมึงเล่น เปิดใช้ใช่ไหมมันมันจะมีแชร์ลิงก์นะครับตอนแรกๆมันจะมีแชร์ลิงก์แต่เครื่องผมไม่รองรับก็เลยทำไม่ได้นะครับแต่ว่าผมไปดูคลิปเขามาเขาบอกว่าจะมีแชร์ลิงก์นะครับ
ก็เลยบอกบอกได้ค่ะไม่เป็นไร ธรรมชาติน้องเขาว่าน้องเป็นคนมือเบา
แล้วก็เราไม่ใช้ลิงก์ก็ได้นะครับแล้วกดถัดไปแล้วก็จะเข้าเกมไปนะครับแล้วก็จะมีหน้า YouTube ของเรานะครับของผมเป็นรูปขวานนะครับขวานทองงั้นผมจะกดยกเลิกนะครับอืม งั้นผมจบกันเลยเอ๊ยยังไม่จบครับ ขอตัดอีกทีนะครับอืม
ไปโฆษณา
สวัสดีก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับไม่ใช่สวัสดีครับ อ่า คุณก็เห็นนะครับ เมื่อกี้ YouTube มันวาร์ปหายไปใช่ไหมครับ ผมลบทิ้งนะครับ ผมลบทิ้งเพราะอะไรครับ เพราะผมไปดู YouTube มาอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ มันใช้ไม่ได้ครับ คน เขาก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ มันจะถ่ายทุกหน้าจอเลยครับ เพราะว่าเราเปิดเกมไว้ พอเปิดอันนี้มาก็ถ่ายปุ๊บเลยครับ นี่แหละครับ คือความดี พิมพ์ไว้ว่าถ่ายสดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่อันนี้ครับ อันนี้ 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 นี่ นี่ นี่อันนี้ อันนี้ นี่ Live on YouTube นี่ครับ stream มาใส่อยู่นี่ครับถ้าเราเปิดนี่ก็คือ จะ อืมหนีกันหนีกัน สตูดิโออะไรวะแป๊บนึงครับ อ๋อนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว เฮ้ยเมื่อกี้อะไร ไลฟ์เหรอ ลงเลยนะครับ ขอให้โหลดได้เถอะ เออดี แบบนี้ก็ถ่ายบนมือถือได้นะครับนั้นผมจะเออตอน อัปโหลดเสร็จผมก็จะกลับมา ตัดไปไม่นานแล้วใกล้เสร็จแล้วนะตัดไปไม่นานพูดจริงนะผมไม่โกหก เพิ่งเออตัดเมื่อกี้มาถึงเมื่อกี้เอง ตัดได้แค่ห้าวิเองครับ พูดจริงครับตัดมันก็ช้าป่าวะแต่จริงๆมันนี่ได้แล้วครับพูดมากอะ ตัดเยอะมากครับ ตัดไปตัดมั่วแล้ว เฮ้ยอันนี้มันอ๋อ YouTube Live เหรอ นี่ครับตอนนี้ ผมก็อยู่ที่นี่นะครับ หน้า ออกอ่ะ เอ้ยขออภัยนะเมื่อกี้สายไฟ
อาหารเสริมใช่ไหม เอาเลยไปไป
ห้ามกดกากบาทนะครับ อ่ะอันนี้ต้องป้อนอีเมลไม่ได้ไม่ได้ เออเออเออเอานี่อีเมลเรา เฮ้ย ใครรู้อีเมลผมอย่านะครับ มันไม่ดีมันบอดี งั้น ทุกคนก็เห็นแล้วนะผมลบทิ้งนะครับ มันเข้าไม่ได้ต้องป้อนอีเมลคนก็เห็น นี่เราต้องหาไอ้อันนี้โมดิเซนแอปบันทึกหน้าจออ้าว งองอไหมวะ นี่ครับเมื่อกี้ผมกดเข้าไป Live on YouTube นะครับ เป็นไลฟ์สดนะครับ เนี่ยวะเมื่อกี้เปิดเนียนนี่ นี่ครับผมแนะนำโหลดอันนี้ดีกว่าครับ งอ แดกเงินฟรีๆกูกดฟรีเมียมแดกตัง เสือกไม่ได้แอปคุณวรนุชมากแดกเงินกูแล้ว ที่อวยอวย กัน เอออันนี้ไลฟ์ไงนะ อืมอันนี้ไลฟ์แบบญี่ปุ่นไม่เอาไม่เอามันบอดี นี่ครับไลฟ์โทรศัพท์เข้าคอมได้ครับ ไลฟ์ไงวะเมื่อกี้เพิ่งไปดูอันนี้มา งั้น โหลดเสร็จก็จะกลับมานะครับ งั้นผมจะตัดเป็นหนึ่งส่วนห้านะครับแบบว่า เออจบคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเปิดอันใหม่นะครับ นี่ไม่ดิ ก็อันนี้แหละเฮ้ยเมื่อกี้โคตรไวอ่ะ โคตรไว เมื่อกี้กดเล่นเมื่อกี้กดเล่น
แสดงว่าหิว
กดเล่นเออเมื่อกี้ขอเล่นเออได้แล้วได้แล้ว แล้วอะไรเนี่ยแล้วอะไรแล้วอะไรของแก เออ เมื่อกี้ผมจะมีอะไรบอกครับผมเป็นคนเดียว ผมเป็นสองผมกับเพื่อนผมมีคนหนึ่งเป็นคนที่รู้เฟซของเอ้ยเราถ่ายเราถ่ายแล้วก็นั่นดีกว่าเออลืมไป เออคนทุกคนสังเกตนะครับเวลาผมถ่ายคลิปผมถ่ายแค่เจ็ดนาทีครึ่งครึ่งเองแต่นี่แปดนาทีแล้ว พูดตรงๆ Welcome to อะไรวะ ไอ้ YouTube ดิ คิดว่ามันไม่กดอะไร YouTube เออไม่ใช่ bing TV หน้านี้ เปลี่ยนหน้าแล้วจ้ะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย ส่งอะไรมา ฮะ เถอะ ปฏิโท เอ้ย ลบออกดิ กดอะไรนะ ตัวต่อยหน้าจอโทรศัพท์แตกเลย ทำมาทำไม แม่นี่ อาจจะอ้าว แห้งแห้ง ห้องห้อง พี่แชมป์เมคา เต้เต้เจเคแชมป์เอเคโก โยโย แชมป์เมคาโย โย เต้เจเคโยโย แบตกันหมดมั้ว มันเข้ามาทำอะไรเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ขอไปผมพิมพ์มั่วๆ ได้กัน เอ้ยอันนี้อะไร ไม่รู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องเหรอฮะ เอาวะ อืม อ่าอย่างนั้นผมจบกันเลยคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ โอ้ยทำไงก็ทำไม่ได้งั้นผมก็บอกแชนเดิมครับ
อ๋อสระผมครูเพื่อนหน่อย ถ้าต่อสระผมครูนี่แสดงว่าครูเมื่อเช้าไม่ได้อาบน้ำ
ดูเกมมิ่งครับดีแล้ว
ใครไม่ได้อาบน้ำมาต้องการอาบบอกต่อ
งั้น ผมขอไปดู ข้อมูลก่อนนะครับสวัสดีครับ